อ้าวสวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาผู้ชมมาชมลำน้ำพึง น้ำกำลังไหล น้ำใสๆน้ำเป็นน้ำธรรมชาติ เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขา น้ำสะอาด นี่ก็เป็นดินโคลนดินทราย ที่ไหลลงมาจากเขา ตั้งแต่เมื่อหลายปีแล้ว เกิดพายุดินโคลนถล่ม ภูเขาแล้วก็ ดินทรายก็พัด ลงมาตามลำน้ำพึง ก็มีแต่ดินทราย เต็มไปหมด แต่ก่อนไม่ได้เป็นเช่นนี้ ลำน้ำพึงเล็กๆแล้วก็ลึกๆมันไม่กว้างขนาดนี้แต่เดี๋ยวนี้มันกว้างขวาง ใหญ่ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ น้ำใสสะอาด น่าเล่นน่าสนุกสนาน ช่วงนี้ยังมีน้ำอยู่ แต่ว่า ข้างล่างไม่ค่อยมีน้ำประจำมี น้ำไหลตลอดปี ตรงนี้ก็พอมีอยู่หน้าเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3พอเดือน 4 เดือน 5 น้ำก็จะแห้ง น้ำก็ไม่เหมือนเก่าแล้ว แต่ก่อนน้ำมันไหลตลอดปี พอดินโคลนถล่ม พัดพาเอาโคลนเอาดิน แล้วก็ทับ เอาดินไปทับถมแอ่งมันเป็นแอ่งเป็นวัง ตามห้วย ตามลำน้ำพึงมันตื้นเขิน ทีนี้น้ำก็แห้งไปด้วยพอถึงหยุด พอหน้าฝนหยุดน้ำก็ต้องหยุดไหล ก็เริ่มจะหยุดแล้วนี่ เห็นกันอยู่นี่ แห้งไปเรื่อยๆเป็นน้ำธรรมชาติ ท่านผู้ชม เห็นอยู่นี้ก็ เป็นน้ำที่สะอาดสะอ้านน้ำใส แต่ค่อยมีปลาหรอกพวกปลา ไม่ค่อยมีเพราะ ไม่มีแอ่งไม่มีวังน้ำวังปลาที่จะ ให้ปลาอาศัยอยู่ มันเป็นดินทรายดินโคลน ตื้นเขินไปหมด แต่ก่อนปลาเยอะชาวบ้านก็ได้ มาหาปูหาปลา เอาเครื่องมือมาดักปลา ว่าจะเป็นพวก แหพวก ข่าย มาจับปลา ก็พอมีปลาพอหากินได้ วันหนึ่งก็เป็นโล2 โล แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว วันหนึ่งจะได้ตัวสองตัวก็ยังไม่ได้ ว่า
นี่ไปเลยนะ มีตายแล้ว
น้ำวังมันขาดไปหมด คือแอ่งมันอ่ะแอ่งไม่มีปลาที่จะไป ซ่อนตัวอาศัยอยู่ ได้เพราะน้ำมันตื้นเขิน นี่ท่านผู้ชม ก็จะมี ดินทรายดินโคลนอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยแหละ น้ำก็ไหลออกสองข้าง ข้างซ้ายข้างขวานี่ ออกตามบริเวณนี้แต่กลางๆนี่ก็จะเป็นโคลนเป็น ขี้ดินทราย พอน้ำมันแห้งแล้วก็ มีแต่ดินทรายมาก เต็มไปด้วยดินทรายดินโคลนที่ไหลมาจากภูเขา เนี่ยท่านผู้ชม ปลาก็หายากแล้ว วันนี้ ฝั่งนี้ก็เป็น สวนยางของชาวบ้านเขา ชาวบ้านเกษตรกรปลูกยาง ข้างนี้ก็เป็นที่ว่างเป็นเขตป่าสงวนป่าอุทยานเขา บริเวณนี้ ป่าอุทยาน ลำน้ำ น้ำก็ไหลสะอาดสะอาดดี
ยกเลยนะ
น้ำใสนะจกดูดิจกดินโคลนดู จกดูตรงนี้ นะ
ลองเนาะ
ตื้นเขิน มันมีปลามีอะไรหรอกตรงเนี้ย หาปลายาก น้ำก็ไม่มีแอ่งมีวัง มีแต่ขี้ดินทราย มองเห็นปลาก็ไม่มีแล้วปลานะ ต้องไปถามมาเลยปลาเนี่ย หายาก
ต้องยางเขาไหม ต้องยางสบายเลย
ไหน
เนี่ยต้องยางเลย
ตรงไหน
เนี่ย ต้องยางสบายเลย
สวนยาง ของชาวบ้านเขา สวนยาง ก็กรีดกัน ทุกวันนั่นแหละ เอาขึ้นต่อฝั่งอีก ข้างหนึ่ง โอ้ ท่านผู้ชม ทิวทัศน์สวยๆ น้ำก็ไหล เฉยๆไปเรื่อยๆ ธรรมชาติ สร้างสรรค์ให้พวกสรรพสัตว์ ตลอดทั้งมนุษย์ของเรา ได้อาศัย น้ำ มาหล่อเลี้ยงชีวิต หล่อเลี้ยงต้นไม้พืชไร่ ที่มนุษย์ ขนมาปลูก ถ้าน้ำไม่มีก็ ตายหมด ต้นไม้ก็ไม่มี เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่สมบูรณ์น้ำ ต้นไม้ก็ต้องอาศัย น้ำ น้ำก็ต้องอาศัย ต้นไม้เหมือนกัน มันต่างคนต่างชนิด เรา คือน้ำก็ต้องอาศัยน้ำ น้ำก็ต้องอาศัย ต้นไม้ ต้นไม้อาศัยน้ำ แต่ละอย่างก็ต้องอาศัยกัน ถึงจะอยู่ได้ โลกเราก็เหมือนกัน ถ้ามนุษย์ อาศัยต้นไม้อาศัยน้ำ แต่มนุษย์ไม่ช่วยกันรักษาต้นไม้รักษาน้ำ มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ต้องอันตรธานไป มันต้องอาศัยกันสมดุลกันถึงจะอยู่ได้ ถ้ามันไม่สมดุลกัน มันก็อยู่ไม่ได้ละทีนี้ เห็นไหม ทรายมันแตก มันจะ หยดลงแล้วนี่ ก็คิดดูดิ ทรายขนาดไหน ทรายมันเอาภูเขามาเป็นลูกๆเลยนะ อุ้มมา เมื่อปี พ.ศ. 2565 นะ น้ำป่ามาจากภูเขาสองลูกระหว่าง แม่น้ำ ลำน้ำพึงไปบรรจบ เป็นว่าต้นน้ำของมันอยู่ระหว่าง ภูเขาสองลูก เขาลมเขาแก่นปอ น้ำก็ไหลมาจากนั่นแหละ ไหลมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย ยังพอมีน้ำอยู่ แต่ถึงเดือน 3 เดือน 4 เดือน 2 ก็คงจะ เริ่มแห้งแล้ว เพราะต้นไม้ใหญ่มันถูกทำลายแล้ว มันไม่เหลือ หนุ่มคนนี้ก็มาเที่ยวดูเที่ยวชม สนุกสนานไหมไอ้หนุ่ม ฮะ สนุกสนานดีนะ ธรรมชาติ มันสร้างสรรค์ให้เรา ให้มนุษย์ มาจินตนาการมาเที่ยวมาชม ลำน้ำไหล มันเจริญ เจริญตา เยือกเย็นใจ เห็นสายน้ำ เจริญตาเจริญใจ นี่ก็ภูเขา ทิวทัศน์ ต้นไม้ ส่วนมากเป็นกอไผ่ ไผ่หลายชนิด หลายชนิดหลายอย่างเกิดรวมกัน แต่ละอย่างนี่ก็ มันก็มีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ต้นไม้ไผ่นี่ เอามาจักสาน เอามาทำเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือน มาทำกระติบข้าว มาทำตะกร้า มาทำอะไรได้หมด คนแต่ก่อนอาศัยต้นไม้ไผ่นี่แหละ มาสร้างบ้าน ไม่ต้องไปลงทุนยาก ใช้แรง มันง่าย ตัดมาแล้วก็มาตัดเป็นท่อน เป็นท่อน เป็นท่อน สับ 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 ผ่า ไม่ต้องไปลงทุน หมายถึงว่า ถ้าเป็นไม้แก่นไม้ใหญ่ต้องใช้เครื่องมือ ใช้แรง มันหนัก คนแต่ก่อนเนี่ยใช้ไม้ไผ่เนี่ย หลายพันปีมา เป็นพันพันปีแล้ว ไม้ไผ่เนี่ยเป็นบ้าน สร้างบ้านสร้างเรือน 60 ปี 70 ปี เราก็ยังเห็นอยู่ บ้านไม้ไผ่ เสาไม้ไผ่ แล้วก็พื้นไม้ไผ่ แอ้มด้วยพากไม้ไผ่ หลังคาก็มุงด้วยหญ้า มุงด้วยหญ้าคา มุงด้วยใบจาก มุงด้วยใบค้อ ตามภูเขา อ้าว คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อน สวัสดี